สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพาไปเที่ยวชมนะครับ ตลาดนัดเช้าหนองค้อนะครับอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีนะครับ ซึ่งจะพาไปชมบรรยากาศยาวๆกันเลยนะครับ ไปทุกๆโซนเลยนะครับ นี่ฮะเริ่มติกันที่โซนอาหารกันก่อนนะครับ ก็มีทั้งผลไม้ อาหารสดนะครับ อาหารสำเร็จรูปนะครับ ตลาดก็จะเริ่มตั้งแต่ตี 5เป็นต้นไปนะครับ คนก็เริ่มคึกคักแล้วนะครับ ผมไปถึงก็ประมาณเกือบ6 โมงเช้านะครับ ตลาดเขาจะแยกโซนกันอย่างชัดเจนนะครับ โซนอาหาร โซนเสื้อผ้าใหม่นะครับ โซนอะไหล่มือสองนะครับ โซนต้นไม้สวยงามนะครับ สัตว์เลี้ยงต่างๆนะครับ วันนี้ผมจะพาเที่ยวชมทุกโซนเลยนะครับ นี่ครับ ผู้คนก็เริ่มทยอยกันมาจับจ่ายซื้อของนะครับ
ยอมรับ
ให้ผมแนะนำนะครับให้ไปประมาณตี
สินค้าออกมาเมื่อไหร่ก็จะแจ้งให้ทราบอีกทีหนึ่ง
5 กว่าๆนะครับเพราะประมาณ7 โมงนี่คนจะเริ่มทยอยมาหนาแน่นแล้วนะครับ
นะครับ ปีนี้จัดยิ่งใหญ่นะให้ทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้แจ้งณเบื้องต้นก่อนนะครับแจ้งณเบื้องต้นก่อน นี้แล้วก็ขอเรียนเชิญนะคุณโยมนะ ร่วมด้วยช่วยกัน ร่วมบุญร่วมกุศลกันก่อนนะคุณโยมนะเมื่อโยมก็เข้ามา
นี่ครับโซนอาหาร เริ่มคึกคักแล้วนะครับ
ระดับทรัพย์คนละเล็กคนละน้อยตามอัธยาศัยตามกำลังศรัทธาของเรานะคุณโยมนะ
มาจับจ่ายซื้อของกินของใช้กันแล้วนะครับ
อะไรก็แล้วแต่คุณโยมก็ต้องมาทำกับพระ พระจะได้นำพาไปทำเองนะคุณโยมนะ จะได้ผลอานิสงส์ ตามเป้าหมายของคุณโยมเองนะคุณโยมนะอาสาธุบุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคุณโยมนะ สาธุสาธุ
โซนเสื้อผ้านะครับ ก็จะอยู่ติดกับโซนอาหารเลยนะครับ อยู่ข้างๆกันเลยนะครับ บริเวณก็ใหญ่พอสมควรแล้วนะครับ จะมีสินค้าให้เลือกมากมายนะครับ มีทั้ง เสื้อผ้าใหม่นะครับ เสื้อผ้ามือสองรองเท้าใหม่รองเท้ามือสองมากมายนะครับ ของใช้จิปาถะมากมายแฟชั่นต่างๆครับ
สาธุนะ บุญรักษาเทวดาคุ้มครองนะคุณโยมนะ
จะอยู่รวมๆกันนะครับ ใครที่ชอบเดินนานๆเนี่ยครับ ชอบชมเนี่ย บอกเลยครับจุใจนะครับนี่ฮะกำลังคึกคักเลยนะครับ
ก็เรียนเชิญเจริญศรัทธานะคุณโยมเทวดาคุ้มครองนะคุณโยมนะ
ส่วนนี้จะเป็นส่วนของ มือสองต่างๆนะครับ กำลังคึกคักนี่โซนนี้โซนของใหม่นะครับ
สาธุ
ก็จะมีลูกค้าเริ่มมา
ก็แวะเวียนกันเข้ามานะคุณโยมนะ
จับจ่ายซื้อของกันแล้วนะครับ
ร่วมบุญร่วมกุศลตั้งบุญตั้งกุศล
อย่างที่บอกนะครับ ตลาดเขากว้างมากนะครับ ใครที่ชอบเดินชมนานๆเนี่ยครับ ต้องมาเช้าๆนะครับ ตี 5:30นี่ต้องมาถึงตลาดแล้วนะฮะก็จะเดินประมาณ2 ชั่วโมงนะครับ จะได้ไม่ร้อน เพราะสายๆนี่แดดจะร้อนนะครับ
นะ
มาโซนนี้นะครับจะเป็น ของใช้ภายในบ้านต่างๆนะครับ ที่ชาร์จโทรศัพท์หูฟังต่างๆนะครับ เครื่องประดับตกแต่งภายในบ้านต่างๆนะครับ แล้วก็พวกอะไหล่รถยนต์อะไหล่มอเตอร์ไซค์ เครื่องมือช่างนะครับ พัดลม ตู้เย็นนะครับ มีหมดนะครับ อะไหล่เครื่องตัดหญ้าต่างๆนะครับ ผมเห็นก็มีทุกอย่างนะครับนี่ฮะครบเลยนะครับ ก็คือสำหรับส่วนตัวผมนะครับ ผมชอบโซนนี้มากที่สุดนะครับ เพราะว่า ถ้าเราไม่ซื้อเราก็มาเดินชมนะครับ มันเพลิดเพลินดีนะครับ นี่ครับ ของเยอะมากๆนะครับ เลือกไม่ถูกกันเลยทีเดียวนะครับ ผมขอย้ำอีกครั้งนะครับ ให้มา ประมาณตี 5กว่าๆนะเป็นต้นไปนะครับ จะได้ไม่แดดร้อนนะครับ อย่างที่ผมมาเนี่ยแดดยังไม่ออก กำลังดีนะครับกำลังเดินเพลิดเพลินดีเลยนะครับ ไม่ร้อนครับผม นี่ครับอะไรต่างๆเยอะมากๆนะครับ ผมถ่ายมานี่ก็แค่ประมาณ 60% เองนะครับ ใครมีโอกาสได้แวะไปเยี่ยมชมก็เชิญได้นะครับ ตลาดหนองค้อนะครับ
ก็ได้แล้วก็อาทิตย์หน้าป๋ามาเอา ผมถึงจะสั่งให้ทีนี้ถ้ามีคนเนี่ย
นี่ครับบรรยากาศกำลังคึกคักเลยนะครับ
ลังหนึ่งต้นทุนมันเป็นพัน คิดแค่1,300ลังหนึ่งอ่ะมันมา
มาซื้ออะไรมาซื้อเครื่องใช้ต่างๆกันนะครับ
ได้100 กว่าบาท
ผมเดินดูผมก็เห็นเครื่องมอเตอร์ไซค์เป็นเครื่องก็มีนะครับเนี่ย เห็นนะ <laughs> มีทุกอย่างจริงๆนะครับ
ครูเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงบ่ายวันที่ 17 พฤษภาคมอยู่บ้านคนเดียวครับ และมีหญิงสาววัยกลางคนขี่มอเตอร์ไซค์เอาน้ำ
นี่ครับจักรยานมือสองสวยๆอะไรต่างๆนะครับ ท่อไอเสียกันชน มีทุกอย่างนะครับ ครับต่อไปจะเป็นโซน ไม้ประดับปลาสวยงามต่างๆนะครับสัตว์เลี้ยงน่ารักน่ารักนะครับ โซนนี้คนก็คึกคักเลยทีเดียวนะครับ มีทั้งพืชผักสวนครัว ดอกกุหลาบกล้วยไม้มีทุกอย่างนะครับปุ๋ยก็มีตู้ปลาก็มีนี่ครับหนูน่ารักน่ารักก็มี โซนนี้ใครที่ ชอบ สิ่งสวยงามแบบนี้นะครับเชิญเลยนะครับเยอะมากๆนะครับ นี่ฮะปลาสวยงามต่างๆนะครับ มีหมดเลยนะครับ โซนนี้เด็กๆชอบนะครับน่ารักน่ารัก กระต่าย เด็กๆชอบเลยนะครับร้านนี้ มีเป็ดมีไก่ขายด้วยนะครับผมเดินเห็นยังตกใจเลย โอ้โหมีครบจริงๆนะครับ โซนนี้ก็ถือว่าคึกคักเลยนะครับ ผู้คนชอบมากครับโซนนี้
สีแดงเหรอพี่ สีแดงปะนี่นะ แดงแดงนี่ จะได้บาท ม่วงครับ
นี่ครับสำหรับผมเดินประมาณเกือบ3 ชั่วโมงครับ ได้เสื้อมา1ตัวนะครับ <laughs> ตัวละ50 บาทนะฮะบรรยากาศ ตลาดนัดหนองค้อนะครับมีทุกวันอาทิตย์นะครับเริ่มตั้งแต่ประมาณตี 5เป็นต้นไปนะครับ ใครมีโอกาสได้ไปเที่ยวชมเข้าไปได้นะครับ สวัสดีครับผม